รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
มาพวกเรามาทำขนมมาลองแข่งกันใครมีฝีมือ จะแพ้ชนะให้เป็นความรู้มาพวกเราแข่งทำขนม ลุยไปเลยเอาเลยอย่าช้ามาให้มาหาสนุกสนานเชิญน้องพี่ล้อมวงเข้ามา วาดลวดลายใครแน่กว่ากัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กครับ พี่โตนกลับมาแล้วครับน้องๆครับ กลับมาพร้อมกับความสนุกสดใสนะครับ กับช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับ และพี่โตนนี่นะครับก็จะคืนความสุขให้กับน้องๆ กับโจทย์เมนูขนมสุดแสนอร่อย แต่ว่าจะเป็นเมนูขนมอะไรนั้นแล้วก็พี่โตนขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับคำถามประจำสัปดาห์รอน้องๆอยู่ครับ คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าเจลาตินทำมาจากอะไร ข้อ 1 หนังไก่ ข้อ 2 ไขกระดูกสัตว์ น้องๆ คนไหนที่ทราบคำตอบแล้วรีบส่งคำตอบมาร่วมสนุกได้ที่ SMS เบอร์ 4111070 ส่งได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์หน้า เพื่อลุ้นรับของรางวัลจาก Believe Steakhouse น้องๆ คนไหนที่ทราบคำตอบแล้วนะครับ รีบส่ง SMS มาร่วมสนุกได้ครับ ที่เบอร์ 4111070 นะครับ ของรางวัลจาก Believe Steakhouse รอน้องๆ อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับเชฟตัวน้อย สมาชิกทีมสีเขียวของพี่อ๋อมกันก่อนดีกว่าครับ ฉีดเลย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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โตนแตสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะพี่โต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนันท์ทรัพย์คงดี ชื่อเล่นชื่อน้องฮาเล่อายุ8ขวบครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวิตาสิริวัฒนะ ชื่อเล่นชื่อน้องเกดค่ะ อายุ7ขวบค่ะ
พี่ต๋นแต่จำได้ไหมคะว่าน้องฮาเล่เนี่ยเคยมาแข่งขันทำขนมกับเราแล้วครั้งหนึ่ง
จำได้สิครับพี่อ๋อมครับ วันนี้จะมาแก้มือเอ๊ะแต่ว่าจะชนะหรือเปล่านะ
ชนะครับ
ครั้งก่อนก็รู้สึกว่าน้องๆเขาจะพูดมั่นใจแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็แพ้นะครับฮาเล่ครับ
วันนี้เนี่ยการันตีความพร้อมนะคะ ทีมสีเขียวเนี่ยมีท่าด้วยล่ะค่ะพี่ต๋นแต่
ครับ
พวกเราคือทีมสีเขียว
จะท่าดีทีเหลวหรือเปล่านะ ต้องคอยดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสมาชิกทีมสีชมพูของพี่อันนาครับฉีดเลยครับฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกพัฒน์นามสกุลแก้วประสม ชื่อเล่นชื่ออีฟอายุ 6 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลวิศรานามสกุลน้อยเชี่ยวการ ชื่อเล่นเปตองอายุ 8 ขวบค่ะ
พี่อันนาของหนูหายไปไหนคะ
พี่อันนาของเราเนี่ยนะครับจะต้องแอบหนีน้องๆเนี่ยไปสนุกกับการเล่นสงกรานต์ที่ไหนสักที่แน่นอนแต่ไม่เป็นไรครับพี่อ๋อมครับเดี๋ยวพี่โตนี่นะครับจะเป็นตัวแทนทีมสีชมพูเองนะครับเอางี้ดีกว่าพี่โตอยากจะรู้นะครับทีมสีเขียวเนี่ยเขาพร้อมเกินร้อยขนาดนี้แล้วเขาก็มีท่าอีกต่างหากเนี่ยทีมสีชมพูของพวกเราเนี่ยจะน้อยหน้าไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีท่าเหมือนกันไหนขอโชว์หน่อยสิครับ
พวกเราทีมสีชมพูค่ะ
หวานๆนะคะพี่โตนแต่
มาสไตล์หวานๆมาเราได้ทำความรู้จักกับน้องๆทั้ง2ทีมกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่โตนขอย้ำกติกาในการแข่งขันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการแข่งขันการทำขนมยุทธการขนมเด็กนะครับมีคะแนนรวมทั้งหมด30คะแนนแบ่งได้ดังนี้ครับ 1. ด้านออกตามหาวัตถุดิบ10คะแนน 2. ด้านรสชาติของขนม10คะแนนและ 3. การตกแต่งและความคิดสร้างสรรค์อีก10คะแนนรวมแล้วเป็นกี่คะแนนครับ
30 คะแนนค่ะ
30 คะแนนค่ะ
น้องๆทีมไหนนะครับที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับก็จะคว้าเหรียญทองและเป็นสุดยอดเชฟประจำสัปดาห์ครับ
พี่โตนแต่คะน้องๆเนี่ยบอกว่ากติกาแค่นี้เนี่ยสบายมากเลยล่ะค่ะบอกมาเลยค่ะว่าโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์เนี่ยคืออะไรคะ
ครับผม นั่นนะสิครับโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเราจะยากง่ายขนาดไหนเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับและโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเรานั่นก็คือ Choux Cream นั่นเองครับ
พี่โตนแต่คะ Choux Cream เนี่ยเป็นขนมฝรั่งเศสแต่ว่าจะมีหน้าตาแบบไหนแล้วก็ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ โจทย์วัตถุดิบประจำสัปดาห์ 1. แป้งอเนกประสงค์ 2. น้ำสะอาด 3. เนยจืด 4. เกลือ 5. น้ำตาล 6. ไข่ 7. น้ำมันพืช 8. วิปปิ้งครีม 9. ช็อกโกแลต และ 10. สตรอเบอรี่ ตอนนี้นะครับพี่โตนพาน้องๆมาสนุกกันที่สวนสนุกคิดซูน่ามอลลี่แฟนตาซีนั่นเองครับถึงเวลาที่น้องๆทั้ง2ทีมจะต้องไปสนุกกันในด่านออกตามหาวัตถุดิบนั่นเองครับแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงยังตัว item วัตถุดิบน้องๆจะต้องเจอกับด่านทดสอบก่อนนะครับน้องๆจะต้องทรงตัวให้ได้โดยการไต่ราวเชือกแล้วไปยังบ้านสไลเดอร์ครับแล้วหลังจากนั้นก็สไลด์ตัวลงมารีบวิ่งไปหยิบตะกร้าแล้วก็ไปตะกุยในอ่างบอลหรรษาเพื่อที่จะนำเอา item วัตถุดิบทั้ง10อย่างกลับมาครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะหลังจากที่น้องๆค่ะหา item วัตถุดิบได้ครบแล้วให้รีบออกมาจากอ่างบอลทันทีค่ะหมดเวลาแล้วทีมไหนยังไม่ออกมานะคะจะต้องโดนตัดคะแนนทีมละ1คะแนนค่ะด่านนี้เรามีเวลาให้ทีมละ3นาทีค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับน้องๆทั้งสองทีมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ถึงเวลา
ถึงเวลา ออกตามหา
ออกตามหาวัตถุดิ
วัตถุดิบ
บ 5 4 3 2 1 ไปครับ เอาเลยเอาหนึ่งเอา
ไข่
ไม่ใช่
น้ำเปล่า เกลือ
น้ำตาลมีเอาใส่ไปหมดเวลาแล้วเร็วเร็ว
เนยช็อกโกแลต
มีใช่ไหม เอาไปใส่ลงข้าวเหนียวเขียว
ข้าวเหนียวไม่มีวิปปิ้งครีมมี
เอาไป ดำลงไป
มี
เร็วๆรีบออกมารีบออกมาจะหมดเวลาแล้ว
เย้
4 3
เย้เอาเลยละครับหลังจากที่เราปล่อยให้น้องๆทั้ง2ทีมนะครับออกไปตามหา10 ไอเทมวัตถุดิบเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าน้องๆทั้ง2ทีมนำไอเทมวัตถุดิบที่ถูกต้องกลับมาครบหรือเปล่าเริ่มการนับจากทีมสีเขียวของพี่อ๋อมก่อนดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะสตรอเบอรี่ค่ะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ
ถูกต้องครับ
น้ำสะอาดค่ะ
ถูกต้องครับ
เกลือค่ะ
อันนี้ก็ถูกต้อง
ช็อกโกแลตค่ะ
ครับผม
วิปปิ้งครีมค่ะ
ถูกต้องครับ
น้ำมันพืชค่ะ
ถูกต้องครับ
ไข่ไก่ค่ะและน้ำตาลทรายค่ะทีมสีเขียวนะคะก็เก่งมากๆเลยสามารถหาไอเทมวัตถุดิบที่ถูกต้องมาได้ทั้งหมด9ไอเทมรับไปเลย9คะแนนค่ะ
ว้าวถือว่าเป็น9คะแนนที่เจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับทีมสีชมพูของเราเนี่ยจะได้กี่คะแนนเดี๋ยวพี่โตนจะช่วยนับนะครับ1ช็อกโกแลตครับ2น้ำถูกต้องครับ3เนยถูกต้องครับ4แป้งอเนกประสงค์ถูกต้องครับ
เย้
และ5วิปปิ้งครีมถูกต้องครับและสุดท้าย6น้ำตาลทรายครับ <laughs> รวมแล้วนะครับทีมสีชมพูนำไอเทมวัตถุดิบที่ถูกต้องกลับมาครบเพียงแค่ 6 อย่างเท่านั้นครับเดี๋ยวพี่โตนจะขอสรุปในด่านนี้ก่อนดีกว่านะครับด่านออกตามหาวัตถุดิบตอนนี้ทีมสีเขียวนำไปถึง9คะแนนนะครับในขณะที่ทีมสีชมพูอยู่เพียงแค่6คะแนนเท่านั้นเองครับแต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อในช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนดีกว่าครับเย้
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของการแข่งขันนะครับกับช่วงคิดประลองหลังจากที่ในช่วงแรกนะครับน้องๆได้ออกไปตามหาวัตถุดิบกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับน้องๆจะต้องลงมือแข่งขันการทำขนมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไปทำความรู้จักกับพี่เชฟใจดีกันก่อนดีกว่านะครับและพี่เชฟใจดีคนไหนที่จะมาสอนน้องๆแข่งขันการทำขนมกันในครั้งนี้ไปดูพร้อมๆกันครับ พี่เชฟประจำสัปดาห์เชฟชะเอมอัดฮิรัญยรัตน์เชฟหนุ่มอารมณ์ดีมากฝีมือเรื่องการทำขนม และพี่เชฟใจดีประจำสัปดาห์นี้ของเรานั่นก็คือพี่เชฟชะเอมอัดคิรัญยรัตน์นั่นเองครับ สวัสดีครับพี่เชฟครับโอ้โหสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับพี่เชฟ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
พี่เชฟเชเอมครับโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเรานั่นก็คือ Choux Cream ทำไมถึงเป็น
ครับ
Choux Cream ครับ
Choux Cream เนี่ยเขาเรียกได้หลายอย่างครับตามรูปทรงของเขาเป็นทรงยาวๆแล้วมีรอยหยักเขาเรียกว่าเอแคร์ครับผมถ้าเป็นทรงกลมเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ อ๋อ
Choux Cream ครับคนไทยจะเหมารวมว่าเรียกว่าเอแคร์ซะส่วนใหญ่ครับซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแล้วสามารถเอาไปทำกินเองได้ด้วยครับ
ครับ โอเคครับจะยากง่ายขนาดไหนเดี๋ยวลองมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับน้องๆทั้งสองทีมครับพร้อมที่จะเรียนรู้การทำขนม Choux Cream กับพี่เชฟเชเอมของเรากันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้ามาใกล้ๆเลยครับน้องๆครับ
เราก็จะเอาน้ำเปล่านะครับ
น้ำเปล่า
แล้วก็ตามด้วยเนยนะครับ
พี่โตนแอบกระซิบบอกก่อนเลยนะครับว่าพี่เชฟเชเอมของเราเนี่ยใจดีครับยิ่งน้องๆนี่นะครับบอกว่าพี่เชฟเชเอมหล่อเนี่ยโอ้โหยิ่งได้คะแนนจากพี่เชฟเชเอมเนี่ยเยอะเลยครับสีชมพูครับเป็นยังไงบ้างครับ
หล่อเหมือนณเดชน์
หล่อเหมือนณเดชน์ มาตอนนี้นะครับหลังจากที่เชฟของเรานะครับเอาเนยจืดนะครับไปละลายกับน้ำตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปแล้วนะครับพี่เชฟ
เราก็จะเอาแป้งครับ
หอมมากเลยจ้า
ครับผม
ร่อนลงไปนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับ
มันเป็นก้อนเลยเราต้องร่อนนะ
ผัดครับ
หอมหอมหอม
สุกแล้วเราก็จะปิดไฟนะครับ
ค่ะ
ปิดไฟนะครับ
แล้วเราก็จะพักไว้นะครับ
ครับ
เอาพักให้มันหายร้อนนะฮะ
คือ ยกออกจากไฟก่อนนะครับ
ไหนร้อนจริงหรือเปล่านะพี่เชฟลองจับให้ดูหน่อยสิครับว่าร้อนจริงหรือเปล่า
พี่ต่อลองก่อนนะ
พี่
<laughs> ไม่เป็นไรครับพี่เชฟ
ครับ
Choux Cream ทำไมถึงหวานครับเพราะว่ามันใส่น้ำตาลไปแค่นิดเดียวเองที่ส่วนผสมที่เหลือก็ไม่ได้หวานอะไรเลยนะครับ
คือมันจะไปอยู่ในไส้ครับผมเรื่องความหวาน
นั่นน่ะสิครับพี่เชฟ อ๋อ สาวๆทีมสีชมพูครับสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะ
มาครับ
แล้วเราเย็นแล้วเราก็จะใส่ไข่
ทำยังไงแป้งมันถึงจะแบนเท่ากัน
คือเราจะคนไปเรื่อยๆครับอันนี้แต่ถ้าเกิดบ้านไหนมีเครื่องตีก็สามารถเอาเข้าเครื่องตีไปได้เลยครับผม
ครับผม ครับผม
เพราะเครื่องตีกำกวม
โอเคพอยังครับเชฟ
นี่ก็เนียนเข้ากันแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้เนื้อแป้งที่พร้อมที่จะทำขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
มัน แล้วก็มาบีบใส่อะไรอะฮะ
รอน้ำมันมันได้แล้วก็จะ
แล้วมันจะบีบออกได้ยังไงอะ
เราก็จะบีบใส่ในน้ำมันเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หัว
จับตาดูให้ดีๆนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปครับ
ครับผม จับตาดูนะครับ
โอ้อันนี้ก็เริ่มเห่ลืองแล้วนะคะ
นี
เราจะสังเกตยังไงครับพี่เชฟครับว่า ตัวแป้งที่เราทอดไปเนี่ยมันคือสามารถใช้ได้แล้วดูจากความเหลืองดูจากลักษณะของการลอยขึ้นมา
ใช่ครับ ดูจากสีของมันครับจะออกค่อนข้างแบบน้ำตาลอ่อนๆนะครับ
ครับ พร้อมไหมครับ
พร้อม
หอม
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ทอดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ครับก็จะสีประมาณนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยไส้เนี่ยจะมีหลายแบบทั้งคัสตาร์ดครีมทั้งจะเป็นสังขยาก็ได้แต่วันนี้ใช้วิปปิ้งครีมเพราะว่าหาซื้อได้ง่ายครับ
ครับผม นี่ครับก็เป็นองุ่นนะครับ นี่ก็มีพวกใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับ
ว่าแล้ว
และนี่ก็คือหน้าตาโจทย์เมนูขนมประจำสัปดาห์นี้ของเรากับ Choux Cream นั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้นะครับน้องๆทั้ง2ทีมประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับพร้อมกับการแข่งขันการทำขนมแล้วนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยพี่อันนาของเราไม่อยู่พี่โตนเนี่ยก็เลยขออนุญาตไปช่วยทีมสีชมพูนะครับตอนนี้ครับสาวๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนขั้นตอน
ใช่แล้วค่ะ
ใส่น้ำปลา
แรกครับ ใส่อะไรต่อครับ
พี่สอนงี้เปล่า
ใส่ไข่เลยไหมต้มเลยไหม ใส่เนยลงไป เอาละครับในขณะที่ทีมสีชมพูนะครับกำลังร่อนแป้งใส่ไปเดี๋ยวเราไปดูทีมสีเขียวกันบ้างดีกว่าครับพี่เชฟครับ
จริงๆนะครับเทคนิคการร่อนคือเราจะสมมติเราจับไว้มือหนึ่งใช่ไหมครับอีกมือหนึ่งเราก็เอามาเคาะเคาะเคาะอย่างนี้
ค่ะ
จะบอกไว้ว่าตอนนี้เนี่ยทีมสีชมพูของพี่โตเนี่ยนะครับกำลังรอแป้งแห้งครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใส่ไข่ลงไปแล้วล่ะครับ
ตอนนี้นะคะทีมสีเขียวเนี่ยก็พักแป้งที่ตักออกมาจากกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งค่ะที่น้องๆเนี่ยลืมกันไป เราลืมใส่น้ำตาลหรือเปล่าคะ พี่เชฟคะอย่างนี้เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างคะ
อย่างนี้เหรอครับอาจจะต้องทำใหม่เลยนะครับแต่ ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคือเราไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยอาจจะแค่รสชาติความหวานก็อาจจะหายไปนิดนึงเท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่ค่ะ
พี่เชฟครับเป็นยังไงบ้างครับดูจากฝีมือของน้องๆทีมสีชมพูแล้วเนี่ย
ดูท่าแล้วอนาคตไกลนะครับสำหรับเด็กสองคนนี้นะครับผมน่าเอาติดทีมชาตินะครับ
ครับผม ว้าวน้องๆดูสิครับดูกระทะว้ายอุ้ยใส่เละอุ้ยใส่เละ
โอ้โห พี่เดี๋ยวเราลองหยดครับผม ระวังนะครับตอนนี้ทำไมนะครับพี่ตุ๋ยครับ
Choux Cream อุ้ยตายแล้วไม่ครับ
พี่ตุ๋ยครับ
แหมทางนู้นเนี่ยดูอาการไม่ค่อยจะดีนะคะทีมสีเขียวเนี่ย เริ่มมั่นใจแล้วค่ะว่าต้องชนะชัวร์นะคะตอนนี้ได้แป้งที่เนื้อเนียนเป็นแบบนี้แล้วล่ะค่ะนี่เลย
ดูถ้ากลุ่มนี้จะแย่งงานนะครับเนี่ยดูอนาคตไกลอีกแล้วนะตอนนี้
ใช่ค่ะรู้สึกว่าจะสามัคคีกันเป็นพิเศษ
พอเราได้เราก็ปล่อยการบีบก็ได้ครับมันก็จะหยดลงมาเอง
ต่อไป ให้น้องเกรซบ้างนะคะน้องเกรซเป็นคนบีบนะ
ค่ะ ผสมอาหารไง
ผมว่าคุ้นๆมันรูปหัวใจรูปหัวใจ
ก็ใส่สีผสมอาหารไง
ใช่รูปหัวใจนะคะ
ถ้าเกิดขนมมันสุกเนี่ยข้างในจะออกเหมือนจะเป็นโพรงอากาศอยู่ข้างในอย่างนี้ครับ
ตายแล้วน้องๆครับดูสิครับพี่เชฟทำขนมของทีมเราหักครับพี่เชฟทำขนมของทีมเราหัก
พี่โตนทำอ่ะ
เอาเหรอไม่ใช่พี่โตนทำพี่เชฟต่างหากที่ทำอ่ะ พวกผมทีมสีชมพูเนี่ยขอตกแต่งขนมก่อนดีกว่าทีมสีเขียวถึงไหนแล้วครับ
เมื่อกี้แอบเห็นทีมสีชมพูบีบวิปปิ้งครีมนะคะ
ใช่ครับ
คิดว่าถ้าเปิดร้านเนี่ยขาดทุนแน่เลยค่ะ
โอ้โห
สวยไหมคะ
สวยครับผม
เดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองทีมนะครับสนุกกับการตกแต่งขนมตามจินตนาการของน้องๆและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าผล
เดี๋ยว
ได้ค่ะ
งาน ของใครจะเป็นผู้ชนะและคว้าเหรียญทองไปครองช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทีเด็ดเด็กดี
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับพี่จอเจอีกครั้งครับ แน่นอนครับ เจอพี่จอเจแบบนี้อยู่ในช่วงที่เด็ดเด็กดีนั่นเองนะครับผมตอนนี้พี่จอเจอยู่ที่โรงเรียนประชานิเวศครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จอเจได้ข่าวว่ามีนักฟุตบอลหญิงคนหนึ่งนะครับผมได้ไปแข่งขันที่ต่างประเทศเลย ยังไงจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวตามพี่จอเจไปตามหาเขากันเลยดีกว่าครับ คนไหนชื่อน้องพลอยเอ่ย คนนี้นี่เองนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวให้น้องพลอยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทันชนกเงาคณะชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอยเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยมีอะไรภูมิใจในสายฟุตบอลไหม
ได้ไปเตะที่สวีเดนค่ะ
ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาไหม
ได้ค่ะ ได้รองชนะเลิศอันดับที่2ค่ะ
ลองชนะเลิศอันดับที่2เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องพลอยเนี่ยจะเก่งขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เก่งขนาดนี้นะครับพี่จอเจขอเป็นตัวแทนจากรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กมอบใบประกาศนียบัตรทางด้านกีฬาให้กับน้องพลอยไปเลย และน้องๆคนไหนนะครับที่มีความสามารถอยากจะเข้ามาโชว์ความสามารถในรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กของเรา สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/kidsdessert นะครับสำหรับวันนี้ครับพี่จอเจและน้องพลอยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สัปดาห์หน้าพี่จอเจจะไปหาใครที่โรงเรียนไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
พอแล้วทุกคนครับ มากลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ กับช่วง Kid Winner
Kid Winner ค่ะ
ถึงเวลาที่พี่เชฟของเราจะต้องตัดสินแล้วล่ะครับ ว่าผลงานของใครจะคว้าเหรียญทองและเป็นสุดยอดเชฟประจำสัปดาห์นี้ครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะให้พี่เชฟเนี่ยไปชิมผลงานของน้องๆนะครับ จะให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยพูดถึงพี่เชฟหน่อยดีกว่า
ขอพูดก่อนนะครับ
โอเคครับสีเขียวครับฮาเล่
พี่เชฟครับ ผมขอคะแนนเยอะๆคราวก่อนผมแพ้ไปแล้วคราวนี้ผมต้องชนะนะครับ ถ้าพี่เชฟให้คะแนนผมดีๆ ผมจะงอนพี่เชฟ
อ๋อแล้วน้องเกรซล่ะคะ
มีงอนด้วยมีงอนด้วย
หนูขอคะแนนเยอะๆนะคะ
ครับผม
จากทีมสีเขียวครับ เราไปดูทีมสีชมพูกันบ้างดีกว่าครับ
ขอคะแนนความน่ารักของหนูด้วยนะคะ
หลับตาปิ๊งปิ๊ง เอาเป็นว่าพี่เชฟครับไปตัดสินได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากทีมสีเขียวครับพี่เชฟครับ มาพี่เชฟครับ กลับมาก่อน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพี่เชฟอร่อยไหมคะ อร่อยเพราะว่าน้องๆป้อนใช่ไหมคะ
มาครับเดี๋ยวเราไปดูสีชมพูกันต่อเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ชิมกันไปแล้วมาพี่เชฟ มาตัดสินคะแนนกันดีกว่านะครับ ผลงานของน้องๆทีมไหน ทั้งรสชาติทั้งหน้าตาของการตกแต่งนี้นะครับ ใส่คะแนนไปได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผลคะแนนทั้งหมดอยู่ในมือของพี่โตแล้วละครับ เรามาลุ้นพร้อมๆกันดีกว่านะครับ ว่าสุดยอดเชฟประจำสัปดาห์นี้ ทีมสีเขียวหรือทีมสีชมพู จะเป็นผู้คว้าเหรียญทองครับน้องๆครับ ทีมสีเขียวครับ การออกไปตามหาวัตถุดิบ 10 คะแนนได้ไป 9 คะแนนครับ ด้านรสชาติของขนม 10 คะแนนได้ไป 7 คะแนน และด้านความคิดสร้างสรรค์ 10 คะแนนได้ไป 8 คะแนนครับ แล้วมาดูทีมสีชมพูนะครับ การออกไปตามหาวัตถุดิบ 10 คะแนนได้ไป 6 คะแนนครับ รสชาติของขนม 10 คะแนนได้ไป 10 คะแนน และด้านความคิดสร้างสรรค์ 10 คะแนนได้ไป 9 คะแนน สุดยอดเชฟประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ ทีมสีชมพูครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทีมสีชมพูด้วยนะครับ
สีเขียวค่อนข้าง alert ครับผม alert มาก แต่เขาก็ทำงานได้ดีครับ แต่ว่าเขาลืมใส่น้ำตาลไปตอนที่เขาผสมแป้งครับ ทีมสีชมพูก็ความคิดสร้างสรรค์ด้วยครับ แล้วก็เขาไม่ได้ทำงานอะไรพลาดเลยครับ
แพ้มาแล้วตั้งครั้งหนึ่งอ่ะให้แพ้อีกครั้งได้ยังไงนะเชฟนี่แทงใจดำจริงๆ
วันนี้แพ้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นให้ได้เลยค่ะ ทีมเราชนะเพราะว่าเราตั้งใจฟังพี่เชฟค่ะ อยากจะบอกทีมที่แพ้ว่า แค่แข่งกันก็สนุกแล้วค่ะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณพี่เชฟใจดีของเราที่มาสอนทำขนมนะครับ ขอบคุณเชฟตัวน้อยของเรานะครับ น้องฮาเล่ น้องเกรซครับ น้องอีฟ แล้วก็น้องเปตองนั่นเองครับ
ค่ะ ขอขอบคุณอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวจาก DK Bakery Mart Trading จำกัดค่ะขอขอบคุณอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวจาก
ครับ
AJ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำจาก Kizuna and Molly Fantasy ขอบคุณรางวัลน่ารักน่ารักจาก Believe Steakhouse ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ กลับมาพบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ทุกวันพุธ 16:30 น.ทาง ModernNine TV กับรายการ Kids Dessert ยุทธการขนมเด็กครับ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับ ที่ส่ง SMS มาร่วมสนุกก่อนจากกันไปอย่าลืมเช็ครายชื่อผู้โชคดีนะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน